Ped TV ฮะวันนี้พี่เป็ดจะมาตอบคอมเมนต์สำหรับลูกค้าถามมาว่ารีวิว D-Max 4ประตูสีขาวให้ผมหน่อยนะฮะผมหาอยู่นะโอเค พี่เป็ดพาไปรีวิวเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับมา นี่นะครับ เจ้า D-Max 4ประตูนะครับปี 2012 นะที่ลูกค้าให้พี่เป็ดรีวิวนะครับผมรถคันนี้นะแปลงหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมดู ไฟโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ โลโก้เป็นสีโครเมียมนะไฟตัดหมอกนะครับผม ดูนะครับจัดทรงโหลดเตี้ยมาให้เรียบร้อยใส่แม็กมาคู่ตัวนะคันนี้นะ เราเก็บสีให้นะครับผม แคปโฟนะครับผมเป็นสี่ประตูนะเดี๋ยวดูว่า ตรงก่อนเลย ข้างหลังทำสีชมพูมาให้แล้วนะ สวยงามครับคันนี้ ผ่อนอยู่แค่ 8,000 ปลายๆนะครับผมท่อนี่ครับ ท่อมีให้แล้วนะของเฟกนะครับผมของเฟกนะ จับตรงโหลดเตี้ยมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมมาพี่เป็ดพาดูภายในฮะ ภายในเจ้าคันนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะ มีวัดบูทมาหนึ่งตัวนะครับผมพวงมาลัยเปลี่ยนให้แล้วนะครับผม จอนี่นะเป็นจอ Android นะครับผมเกียร์เป็นเกียร์5 สปีดนะครับผม ไม่โฟกัสนะสวยงามครับ ภายในเป็นคอนโซลนะเบาะหนังสีดำนะสลับ คอนโซลเป็นสีครีมแล้วกัน เดี๋ยวดูภายในข้างหลังครับเนี่ย รถสวยครับรถใหม่ครับรถใหม่ครับผมนี่ให้ดูเลย มาพี่เป็ดพาดูห้องเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องจะเป็นยังไงฮะ จากรถสภาพแบบนี้นะดูห้องเครื่องปึ๊บ นี่ฮะห้องเครื่อง เดิมๆนะครับผมคันนี้เดิมๆเลย เดี๋ยวพี่เป็ดจะไปสตาร์ทให้ดูนะไปเดี๋ยวไปดูกัน มา ก่อนอื่นก็เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับผมคลัตช์เดิมๆนะ เหยียบคลัตช์เช็คเบรกมือ เตรียมตัวสตาร์ท เป็นไงครับแอร์เย็นมากนี่ฮะ วิทยุมีมาให้แล้วนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเลย ฟังเสียงครับผม รถ นี่ฮะเสียงท่อ โอเค ใครชอบคันนี้นะครับผมฝากคอมเมนต์มา กดไลค์กดแชร์นะครับผมฟรีดาวน์นะครับกับฟรี3เดือนนะรถคันนี้ฟรีดาวน์นะกับฟรี3เดือนนะครับผม แบ็คลิส ปรึกษาได้ครับผมปรึกษาได้มีเงินดาวน์นิดหน่อยนะครับผมฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์รถซิ่งต้อง Ped Tv ครับผมเดิมๆก็มีนะหัวเดียวมีทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายราคาลืม469ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ไปปลายถึง 9,000 รวมประกันชีวิตนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายแชร์ด้วยนะ